สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส เปลี่ยน10พฤติกรรมเคยชินเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตคุณผู้ฟังครับคนเรามักมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำจนติดเป็นนิสัยซึ่งพฤติกรรมเหล่านั้นส่งผลกระทบกับสุขภาพและการใช้ชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัวดังนั้นหากไม่อยากเกิดผลเสียระยะยาวการรู้เท่าทันและปรับพฤติกรรมที่เคยชินคือสิ่งที่สำคัญที่ควรใส่ใจเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต 1. ตามใจปากไม่หิวก็กินพฤติกรรมกินตามใจปากทำให้สุขภาพเสียไม่รู้ตัวเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆทั้งความดันโลหิตสูงไขมันอุดตันเบาหวานรวมไปถึงโรคอ้วนทางที่ดีควรกินอาหารให้เป็นเวลาและกินให้ครบ5หมู่แต่ถ้าติดตามใจปากแล้วอยากเลิกทำได้โดยการไม่กินขนมระหว่างมื้อหยุดกินเมื่อเริ่มรู้สึกอิ่มถือคติกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรือถ้าไม่อยากหักดิบในช่วงแรกอาจทดแทนความอยากด้วยน้ำหรือธัญพืชที่มีประโยชน์แทนขนมก็เป็นวิธีที่ช่วยได้ 2. ติดซีรีส์ดูทีวีทั้งวันผลวิจัยบอกว่าการดูทีวีมากกว่า2ชั่วโมงต่อวันเพิ่มโอกาสการเป็นโรคเบาหวานได้เพราะการดูทีวีหรือซีรีส์ยาวๆมักจะมาพร้อมของกินหรือเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยแป้งและน้ำตาลทำให้เสี่ยงโรคเบาหวานไม่เพียงเท่านั้นยังส่งผลให้เกิดปัญหาสายตาและอาการออฟฟิศซินโดรมหากว่านั่งไม่ถูกท่าทางที่ดีควรแบ่งช่วงเวลาการดูทีวีตามสูตร2ต่อ30คือดูทีวี2ชั่วโมงและควรไปออกกำลังกาย30นาทีทำแบบนี้จะทำให้ได้ออกกำลังกายไปในตัวและระหว่าง2ชั่วโมงที่ดูทีวีห้ามกินเด็ดขาดทำได้แค่ดื่มน้ำเปล่าเท่านั้น 3. ไม่กินอาหารเช้าเพราะอาหารเช้าคือพลังงานสำคัญหากพลาดมื้อเช้าทั้งวันจะรู้สึกไร้เรี่ยวแรงทั้งยังทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยการปรับเรื่องอาหารเช้าทำได้ไม่ยากใครตื่นไม่ทันก็นอนให้เร็วและตื่นเช้าขึ้นหรือหากไม่สะดวกกินเป็นมื้อๆควรมีนมโยเกิร์ตและธัญพืชกรอบติดบ้านไว้เป็นมื้อเช้าอย่างง่ายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำได้ 4. วิตกกังวลชอบแบกโลกทั้งใบความกังวลความคิดมากแม้จะไม่ใช่ความเครียดก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้ไม่ต่างจากเวลาที่เครียดจัดเพราะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาทำให้ความดันขึ้นสูงน้ำตาลพุ่งลดความสามารถเผาผลาญพลังงานอาจทำให้เกิดโรคอ้วนแต่นานๆไปอาจร้ายแรงถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกได้ดังนั้นควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวางทำความเข้าใจกับความเป็นไปของสิ่งต่างๆระบายความกังวลออกไปด้วยการออกกำลังกายทำกิจกรรมที่ชอบก็จะช่วยลดความกังวลลงได้ 5. กัดเล็บการกัดเล็บเป็นอาการอย่างหนึ่งของคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองเครียดคิดมากใครมีพฤติกรรมแบบนี้รีบปรับเปลี่ยนด่วน 6. งานเผานาทีสุดท้าย ใครชอบดองงานจนถึงนาทีสุดท้าย คือการทำร้ายตัวเอง ก่อให้เกิดพฤติกรรมที่นำไปสู่โรคต่างๆได้ ทั้งนั้นลอง manage การใช้ชีวิตตัวเองใหม่ จัดการเวลาไม่ว่าเรื่องงานหรือกิจวัตรประจำวัน เพื่อสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคครับ 7. นอนทั้งวันไม่ทำอะไรเลย เพราะมนุษย์ไม่ได้อยู่กับที่ตลอดเวลา หรือเคลื่อนไหวเพียงแค่วันละนิด การได้ขยับตัวทำกิจกรรมต่างๆ ในระหว่างวัน เป็นการช่วยให้ร่างกายได้ขยับได้ออกกำลังกาย รับรองว่าดีกว่าการนอนเฉยๆแน่นอน 8. ติดโซเชียล อาการติดโซเชียลส่งผลให้เกิดสังคมก้มหน้าที่มาพร้อมปัญหาทางด้านสายตา และปฏิสัมพันธ์รอบกาย เปลี่ยนพฤติกรรมติดจอเปลี่ยนมาสนใจสิ่งรอบข้าง รับรองว่าดีกว่ากันเยอะ 9. กินไปทำงานไป หลายคนติดนิสัยกินข้าวไปด้วยทำงานไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แถมยังทำร้ายร่างกายโดยไม่รู้ตัว ลองเปลี่ยนมาเป็นการกินข้าวอย่างตั้งใจโดยปราศจากสิ่งรบกวน การทำแบบนี้จะทำให้คุณอิ่มท้องได้นานกว่าการกินไปทำงานไปถึง 30 นาที 10. โมโหง่ายกับทุกเรื่อง ทราบกันหรือไม่ว่าในเวลาที่เรารู้สึกโมโห ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมน และกระตุ้นความต้องการน้ำตาลออกมา พฤติกรรมนี้ทำให้เกิดความเสี่ยงโรคต่างๆ มากมาย ฉะนั้นแล้วหากิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น ก็จะเป็นการช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นได้ครับ สนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดย Propolis เพื่อนแท้ดูแลช่องปากและลำคอ สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส